ในเรื่องของ intensive การทำงานของ intensive คุณหมอบอยท่านบอกว่าในมหาลัยเนี่ย อาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยเขาจะทำงาน intensive ในส่วนของตำรา เอกสารประกอบการสอนเป็นหลัก แต่วชช.น่านเรานั้น intensive ก็คือ วิชาการจากบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นก็คือปราชญ์ท้องถิ่นนั่นเอง ฉะนั้นในแนวคิดของคุณหมอบอยเนี่ยถ้าปรับบวกกับนะยุทธศาสตร์กับกลยุทธ์ของสถาบัน นั่นก็คือการพัฒนา เชิงท้องถิ่น หรือการพัฒนาเชิงพื้นที่ นะฮะมันจะบวกกันเลยนะว่า ตอนนี้แนวคิดของหมอบอยเนี่ยบอกว่า เราเองเราต้องเดินในเรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่เป็นหลัก แล้วประกอบกับ คุณหมอชาตรีพูดเมื่อกี้ในเรื่องของกาแฟ นะทำให้กาแฟนั้น มันเป็นลักษณะของเชิงวิชาการ และสามารถที่จะนำเอาเชิงวิชาการนั้นไปขยายและไปประกอบอาชีพ ให้มีรายได้ต่างๆที่สูงขึ้น กาแฟ ก็คือพืชในท้องถิ่น กาแฟก็คือพืชในพื้นที่ วันนี้เราจะเห็นว่า มีหลาย ๆ เจ้านะที่ทำกาแฟดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่เราเองเราก็จะไปขวนขวายว่าไอ้เจ้าไหนดี นะเราก็ เอาเจ้านั้นแหละเป็นอาจารย์บวกกับเป็นอาสมของงานวิชาการในคอนเทนต์